ดูเลขไมล์ซะก่อน ดูเลขไมล์ซะก่อน คันนี้คือ Toyota Revo Rocco ครับพี่ สองจุดแปด Auto ทู ดับเบิลยู ดี นะครับ มี Cruise Control ให้เรียบร้อยนะครับ คันนี้เป็น สี่ ประตู Prerunner หน้าหล่อ หน้า Rocco ปี สิบเจ็ดจุดสิบแปด นะครับ หล่อสมชื่อจริงๆ และเลขไมล์ก็น้อย และราคาก็ดีพี่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะครับ อยู่กับผมเนทอโต้นะครับ วันนี้จัดรถหล่อๆให้อีกแล้ว จัดรถกระบะหน้าหล่อให้อีกแล้วนะครับ คันที่ท่านเห็นคือ Toyota Revo Rocco สองจุดแปด ตัว G Prerunner Double Cab เกียร์อัตโนมัตินะครับ เลขไมล์ เจ็ดหมื่นสองพัน และรถคันนี้นะครับ ปี สิบเจ็ดจุดสิบแปด ได้หน้าหล่อพี่ ไมล์ เจ็ดหมื่นสองพัน ราคาค่าตัวเพียง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ซื้อเงินสดมี แวต สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แค่นั้นเองนะ ไม่เก็บ เจ็ด เก็บ สามจุดห้า ใครหา Rocco กลับบ้านปีใหม่นะพี่นะ ผมบอกเลยว่าสุด คันนี้พร้อมเลย รถเพิ่งกลับมาจากอู่สีนะครับ รถไปเคลียร์งานขนแมวมานะครับ ผมบอกเลยว่าเดี๋ยวรถปรับสภาพเสร็จเรียบร้อยนะครับนะ เนื้อหอมแน่นอน แต่วันนี้ต้องขออนุญาตมารีวิวก่อน ตอนรถยังไม่ได้ล้าง ยังไม่ได้ทำความสะอาดใดๆทั้งสิ้นเลยนะ ไฟหน้าดวงหลักของ Rocco เนี่ยเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ พร้อม Daytime Running Light นะครับ ไฟตัดหมอกอยู่ด้านล่าง กระจังหน้าเนี่ยเป็นสีเทา ตัดกับ gloss high black เดี๋ยวทะเบียนนะ เปลี่ยนเป็นกรุงเทพให้นะครับ ตัวนี้คือรถป้ายแดงมือเดียวเลยนะครับ Revo Rocco สองจุดแปด สี่ ประตู เกียร์ออโต้ ห้าเก้าเก้า พี่ กันชนชิดเลยครับ กันชนแนบชิดแบบนี้นะ ล้อแม็กเป็นสีดำ ล้อแม็กเป็นสีดำนะครับ บันไดด้านข้างมีให้นะครับ นะ มือเปิดประตูเป็นสีดำนะครับ แล้วก็กันรอยเป็นโครเมียม กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า cover เป็นสีดำ มีไฟเลี้ยวนะครับ ติดฟิล์มเรียบร้อย มีกันสาดให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้นะครับ ใครหาอยู่นะครับ รีบโทรเลย ศูนย์ เก้า หก ห้า สาม ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม ผมบอกเลยว่าผมไม่เคยเห็น Rocco ราคาถูกขนาดนี้มาก่อน ห้าเก้าเก้า พี่ พวงมาลัย multifunction นะครับ มี cruise control ล็อกความเร็วมาให้นะครับ หน้าปัดเรือนไมล์อยู่ตรงนี้ หน้าปัดเรือนไมล์อยู่ตรงนี้นะครับ เจ็ดหมื่นสองพัน นะครับ สวยๆ วิ้งวิ้งแบบนี้เลยนะ สวยๆ วิ้งวิ้งแบบนี้นี่ เจ็ดหมื่นสองพัน นะครับ หน้าจอ touch screen นะครับ มีกล้องถอยนะเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ มี เอส ดี card ให้นะครับ เพราะว่ามันมี Navigator นั่นเองนะตัวระบบแอร์เนี่ยเป็นออโต้นะครับ มี traction control auto start stop นะครับ power outlet สองจุดนะครับ โหมดการขับขี่มี eco mode และ power mode ตรงนี้รถยังไม่ได้ล้างจริงนะพี่นะ ขออภัย ขออนุญาตด้วย เพราะว่าผมอยากรีบถ่ายมาก เพราะว่ารถมันใหม่น้อยและราคาดี มีเกียร์สปอร์ตนะครับ บวกลบนะครับ ตัวเบาะนะครับ ไม่มีฉีกขาดรวมถึงที่เท้าแขนด้วยนะครับ ใครจะเชื่อปี สิบแปด เอ้ย ปี สิบเจ็ดจุดสิบแปด ราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท พี่ดูสภาพตัวเบาะ สวยขนาดนี้ สวยขนาดนี้ป้ายแดงมือเดียวครับ นะ สติกเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบเสาบีน็อตเดิมไม่มีขยับ เบาะไฟฟ้าคนขับอีกต่างหาก นะครับกระจกเนี่ยเป็นอัตโนมัติสี่บานตามสไตล์ Rocco นะ สองจุดแปด ขับสองเนี่ยเกือบเป็นรองท็อปแล้วนะ ถ้าเป็น สองจุดแปด โฟร์ Rocco นะผมบอกเลยว่าตลาดแตก นะครับแต่คันนี้นะแค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะพี่เพราะว่าราคาถูกมาก นะครับเม็ดองเม็ดอาร์คเดิมนะครับซีลประตูเดิมครบ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น หนึ่งหมื่น ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น หนึ่งหมื่น Rocco นะแต่ปกติเมื่อก่อนผมขายนะแปดแสนกว่า เจ็ดแสนปลายนะครับวันนี้เหลือเพียง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทพี่ แล้วรถอย่างสวย รถอย่างสวยพี่ดูประตูประตูดิ รถอย่างสวยเลยครับ นะภายในสวยมีแอร์หลังนะครับมีบาร์มีหลังคาสีดำ นะครับมีแอร์หลังมีบาร์มีหลังคาสีดำมีคราบยันที่โคมหลังคานะครับเดี๋ยวผมทำความสะอาดฟอกให้ตัวนี้นะครับ นะครับดูนะแต่รถสวยจริง Rocco ผมว่าเป็นรถในฝันของใครหลายๆคนแน่นอนนะครับ ด้วยตัวราคาเมื่อสมัยก่อนนะครับราคาแพงจริงๆนะครับแต่มาตอนนี้ได้คันนี้นะผมบอกเลยว่าราคาจับต้องได้ ราคาจับต้องได้นะครับรถสวยด้วยเม็ดองเม็ดอาร์คเดิมครบที่ดูดิ ไล่ดูตั้งแต่ข้างบนถึงข้างล่างเลย นะครับเดิมครบหมด ตัวรถการันตีโครงสร้างนะครับไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักตีลังกาตัดแต่งตัวถังแน่นอน นะครับ นะมีประกันเครื่องเกียร์ให้หนึ่งปีนะครับบริการช่วยเหลือฉุกเฉินทั่วประเทศหนึ่งปี คันนี้ไมล์น้อยด้วยไมล์เจ็ดหมื่นเครื่องอย่างสดเมื่อกี้ขับมาคือแบบโอ้โหดีมาก ดีมาก นะครับเดี๋ยวเราเก็บช่วงล่างพ่นกันสนิมอะไรให้เรียบร้อยก่อนเนาะ สติกเกอร์ด้านหลังนะครับบ่งบอกความเป็น Rocco นะครับยังอยู่ สติกเกอร์ด้านหลังบ่งบอกความเป็น Rocco นะครับยังอยู่นะแต่ไฟท้ายอาจจะมีชำรุดเดี๋ยวผมแจ้งเปลี่ยนให้หมดเลย รถคันนี้ผมเกริ่นก่อนว่าผมเพิ่งซื้อเข้ามาแล้วก็เอาไปเคลียร์งานสีขนแมวมานะครับ รถเพิ่งกลับมาเมื่อวานตอนเย็น นะครับ นะพอดีช่วงเช้าก็ไม่ได้ถ่ายมีไลฟ์สดนะตอนนี้ก็เพิ่งว่างนะทานข้าวเสร็จก็รีบมารีวิวให้ชมเลย รถอาจจะไม่ได้สะอาดมากนะครับ นะมันจะมีคราบฝุ่นคราบสกปรกบ้างนิดหน่อยแต่ผมขออนุญาตรีวิวรถเข้าใหม่แบบนี้ก่อน นะเพราะว่าเชื่อเลยว่าหลายๆท่านนะถ้าได้เห็นนะน่าจะแบบ ต้องรีบอะนะไม่รู้ว่ารอปรับสภาพเสร็จรถจะอยู่หรือเปล่านะครับเพราะว่าราคาดีมากๆห้าเก้าเก้าพี่ กันชนด้านหลังนะครับตามสไตล์ Rocco จะเป็นสีเทา แล้วก็ตรงที่โตที่เหยียบเนี่ยก็จะมีชุดแต่งของเขาออกมานะครับ โครงสร้างดูได้นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสองฝั่งนะครับเม็ดอาร์ค นะรอยพับต่างๆนะครับแต่ liner เนี่ยไม่ค่อยสะอาดนะขออนุญาตไม่แพนลงไปนะเพราะว่ามันเป็นขี้ดิน นะครับ นะแต่โครงสร้างเดิมนะครับเนี่ย โครงสร้างเดิม นะครับ นะช่วงล่างก็ไม่ไม่ค่อยกล้าถ่ายเท่าไหร่เพราะว่ารถมันไม่ได้ล้างจริงๆนะครับไอ้ที่แน่ๆคือแบบนี้ครับใหม่มาก ใหม่มาก นะครับใครสนใจคันนี้นะพี่ศูนย์ เก้า หก ห้า สาม ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ เก้า หกนะครับห้า สาม ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม ดิสคู่หน้าด้านหลังเป็นดัมนะครับคัสทรงคัสซีเดิมหมดพี่ดูดิ สวยกิฟ สวยกิฟผมบอกเลย นะครับ สองจุดแปด นะเกียร์ออโต้ขับเคลื่อนสองล้อนะครับ วิ่งกระฉูดลูดปื๊ดแน่นอนนะครับเพราะว่าเครื่องยนต์ สองจุดแปด เนี่ยคือสุดละ ของ Revo นะครับแล้วประตงประตูนี่หนืดมาก นะครับเปิดนี่เป็นล็อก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 เลยนะครับรถใช้งานน้อย รถใช้งานน้อย มีบาร์มีอะไรให้เรียบร้อยตัวเบาะไม่มีฉีกขาด นะครับคันนี้คือ สองจุดแปด นะครับ Rocco ปี สิบเจ็ด จุดสิบแปด ราคาค่าตัวเพียง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท พี่ๆท่านไหนเห็นคลิปนี้นะครับหรือสนใจนะผมบอกเลยว่าให้รีบโทรมาก่อน นะครับศูนย์ เก้า หก ห้า สาม ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม มี cool box มีอะไรให้เรียบร้อยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไปชมห้องเครื่องคันนี้ นะครับว่าจะสวยสมใจขนาดไหน ว่าจะสวยสมใจขนาดไหน นะครับ Rocco สองจุดแปด นะครับสี่ประตู Prerunner เกียร์ออโต้นะฮะมี cruise control มีให้เรียบร้อยเดี๋ยวพวกสติกเกอร์อะไรพวกนี้โลโก้ผมแปะคืนให้หมดนะครับ อ่ามันต้องแกะออกเพราะว่ารถ ไปเคลียร์งานสีมันต้องขัดสีมานะครับมันต้องแกะออกนะตรงนี้ก็แจ้งให้ทราบก่อนผมก็แจ้งตรงๆเพราะว่ารถมันต้องมีเก็บไอ้นี่อยู่แล้ว ขนแมว นะครับ นะแต่ขออนุญาตเปิดฝากระโปรง นะครับแต่ว่าไม่ค้ำฝานะให้พี่ดูโครงสร้างก่อน นะครับ พี่ดูหัวน็อตครับเดิมๆไม่มีขยับ นะครับปั๊มลมปั๊ม เอ บี เอส นะครับอยู่ครบ นะครับ ท่อแคตตาไลติกนะฝั่งขวามือตรงนี้นะยังเป็นแบบแดงๆอยู่เลย รถใช้น้อยเนี่ยถ้ารถใช้หนักๆเนี่ยเป็นสนิมไปหมดแล้วพวกนี้ นะครับ คานนงคานหน้าเดิมครบหมด คานนงคานหน้าเดิมครบหมดพี่ เพนมงเพนมาร์คทุกอย่างอยู่ครบพี่ สองจุดแปด เกียร์ออโต้สี่ประตูโคตรสวย รถเดือนเด็กปีสิบเจ็ดจดทะเบียนปีสิบแปดสติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบ นะครับฝากระโปรงฝากระโปรงพี่ดูนะ สติ๊กเกอร์ครบถ้วน สติ๊กเกอร์ครบถ้วนพี่ไมล์แค่เจ็ดหมื่นสอง ไมล์แค่เจ็ดหมื่นสองกับ Toyota Revo Rocco สองจุดแปด คันนี้นะครับพี่ๆท่านไหนสนใจรีบโทรนะครับ ศูนย์ เก้า หก ห้า สาม ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม ครับ